พี่ใจเขาไปเสียค่าปรับที่โรงพักเลยเหรอครับ อ่าครับ
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้านายผมอยู่ข้างในครับ
ไม่ใช่พี่เอาให้เขาไปเสียค่าปรับเหรอไม่ต้องไม่ต้องมาจับตัวผมไม่ต้องมาดึงผม
ไม่ไม่ต้องไปคุยคุยกับข้างในครับ ผมไม่ผมไม่ให้ความคิดเห็นครับ
แล้วรถพี่เนี่ยรถใครเนี่ยครับไปจอดอยู่บนฟุตบาทเนี่ย
รถของตำรวจจราจรครับ
แล้วพี่ไปจอดบนฟุตบาทได้เหรอ
จอดได้ครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
อ่าจอดได้ อ่าเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่เขาบอกอ่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจครับปฏิบัติหน้าที่ครับ
อ่า อ่าครับอ่าหลังจาก
แค่นั้นเอง
อ่าเขาบอกปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับ
จอดบนฟุตบาทได้ครับกับประชาชนที่จอดไปโดนยกไปแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาจอดจะทำงาน
เนี่ยแล้วพี่มันไปจอดตรงนู้นน่ะน่ะขาวดำอ่ะ
ครับกวดขันวินัยจราจร
น่ะเส้นขาวดำน่ะข้างหน้าพี่ ไม่ไปจอดนะครับเนี่ยเส้นข้างหน้าขาวดำเนี่ย อ่าครับยึด
จอดแล้วไม่ทำให้ใครเสียหายหรอกครับ
ยึดยึดกุญแจไว้เป็นตัวประกันนะครับเสียค่าปรับก่อน เอาครับยึดกุญแจเป็นตัวประกันนะครับ เนี่ยครับน้องเขาก็รอเนี่ยไม่มีเงิน พี่เขาก็รอเนี่ยครับ แล้วน้อยสองคนไปแล้วครับ ผมมีอำนาจแค่ออกไปสั่งเก้าวัดกับเกณฑ์อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่มีกล้องนะครับตรงนี้ไม่มีกล้อง เนี่ยแล้วไปยืนดักเนี่ยครับรถติดโอ้ เอาละกามนี้แล้วครับ ผมว่าเราอำนวยความสะดวกดีกว่าครับ